คณะทูตต่างประเทศพร้อมองค์การระหว่างประเทศและสื่อมวลชนลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษติดตามสภาพข้อเท็จจริงความเสียหายและตรวจสอบทุ่นระเบิด เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ที่โรงเรียนภูมิจรณวิทยาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายวิสารเตชะธีรวัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้แทนกองทัพบกได้นำคณะทูต 33 ประเทศพร้อมองค์การระหว่างประเทศและสื่อมวลชนลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อติดตามสภาพข้อเท็จจริงความเสียหายและตรวจสอบทุ่นระเบิดกับเหตุการณ์ 24 กรกฎาคม 2568 เสียงระเบิดที่โลกไม่ได้ยินแต่ชาวศรีสะเกษไม่มีวันลืม โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวต้อนรับและนำเสนอสถานการณ์ความเสียหายและผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา การนำคณะทูตและสื่อต่างประเทศลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการให้ทุกฝ่ายได้เห็นข้อเท็จจริงด้วยตนเองเชื่อมั่นว่าประเทศต่างๆจะเข้าใจและยืนยันตรงกันว่าไทยไม่เคยละเมิดอนุสัญญาออตตาวา และมีเจตนารมณ์ชัดเจนในการยึดมั่นสันติวิธีเพื่อยุติข้อพิพาทชายแดนโดยได้ลงพื้นที่บริเวณหน่วยปฏิบัติการภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยพบทุ่นระเบิดสังหารจริงเพื่อเยี่ยมชมการปฏิบัติงานเก็บกู้และการตรวจยึดทุ่นระเบิดรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่พบในพื้นที่ โดยมีสื่อมวลชนร่วมสังเกตการผลการเก็บกู้และการยึดอาวุธที่ผ่านมาสามารถเก็บกู้และตรวจยึดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ 46 ทุ่นในจำนวนนี้มี 16 ทุ่นอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานและยังพบทุ่นระเบิดดักรถถังลูกจรวด RPG และลูกระเบิดขนาด 60 และ 82 มิลลิเมตรซึ่งแม้จะมีการประกาศหยุดยิงมาเป็นระยะหนึ่งแล้วแต่เจ้าหน้าที่ทหารไทยยังคงตรวจค้นในเขตพื้นที่ประเทศไทยและยังคงพบทุ่นระเบิดและยุทโธปกรณ์ของฝ่ายกัมพูชาเป็นระยะ แม้บางส่วนจะดูเก่าแต่ไม่ใช่เป็นอาวุธ รุ่นโบราณเพียงแต่มีสภาพทรุดโทรมจากการเก็บรักษาที่ไม่ดี โอกาสนี้ยังได้สาธิตวิธีเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลให้คณะผู้สังเกตการได้ชมด้วยพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไทยยังคงยึดมั่นในกฎหมายสากล และอนุสัญญาออตตาวาโดยไทยจะยึดมั่นในหลักการแม้กัมพูชายังไม่มีความพร้อมและไทยพร้อมทำงานร่วมกับทุกประเทศที่เป็นพันธมิตรเพื่อปฏิบัติการกู้ระเบิดเพราะเป็นภารกิจเพื่อมนุษยชน จากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากจรวดหลายลำกล้อง คือ จรวด BM-21 ที่ยิงไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งจุดดังกล่าวอยู่ห่างจากพื้นที่ชายแดนประมาณ 5 กิโลเมตร ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย ที่ถูกกระสุนของฝั่งกัมพูชามากที่สุด และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบบาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากมีการอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน ขณะนี้ต่างได้กลับเข้าพักที่บ้านเรือนของตนแล้ว แต่บ้านเรือนที่เสียหายบางหลังยังไม่สามารถเข้าพักอยู่อาศัยได้ ก็จะไปพักอาศัยอยู่กับบ้านญาติชั่วคราวไปก่อนครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ จิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน